ปั๊มใหญ่เลย นั่นตามกับตาม ปั๊มใหญ่ เติมน้ำมันก็เช็คลมคว่ำ
หลวงพ่อขอกราบหลวงพ่อครับ
ยัง เนี่ยยังไม่เสร็จ
อ๋อไม่คุณรู้อยู่ครับอยากคุยให้ฟังนิดนึง ของอลิสนะครับอันนี้
รู้แล้ว
โอเค thank you ครับ
ไหนไม่ต้องใส่หน้ากากนะมาจากไหน ผู้หญิงสองคน ฮะ
มาจากอุดรเจ้าค่ะ
ไม่ต้องใส่หน้ากาก ทำไมใส่ทำไม
มาจากอุดรเจ้าค่ะ
อุดรคนอุดรก็กลัวมากนะ กลัวตาย ไม่อยากถวายเหรอ มาจากอลิสนะ สปอนเซอร์ไม่ต้องถวายเนี่ย
ครับผม
หลวงพ่อคะวันนี้จะมาขอปฏิบัติธรรม
ได้อยู่ มากี่คน
สองค่ะ
สองเหรอ แล้วจะทำไมผู้ชายก็มา ฮะ
อ๋อ
มาส่งครับ
ผู้หญิงค่ะ อันนี้มาส่งปอยมานี่
นั่นแหละนะมัน ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวค่ะ
อืม
อันนี้มาส่ง
อืม
มาของ
อืม นี่ลูกสาวเหมือนกันเหรอ
ไม่ค่ะอันนี้ลูกศิษย์
เป็นเพื่อนกันเหรอ ฮะ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ ได้ด้วยได้อยู่สอง มากี่คืน
คืนเดียวค่ะ
คืนเดียว
เพราะว่าต้องไปทำงานแล้วค่ะหลวงพ่อ
วันเสาร์ แล้วก็ออกวันจันทร์ก็ได้ฮะ
เขาจะกลับกรุงเทพค่ะ
โอ้จะกลับกรุงเทพเหรอ มาใส่ทำไมฮะ
โอกาสหน้าค่ะหลวงพ่อ
อืมอืมโอเคโอเค
ค่ะครั้งแรกค่ะ
อืมโอเค ในสองคนเคยภาวนาไหม
ไม่เคยมาเลยค่ะ
ไม่เคยภาวนาไหมนั่งสมาธิไหม
เคยบ้างค่ะเคยบ้าง
เคยบ้าง ก็ฟอน ยอมฟอน บอกเข้านะจะภาวนาแบบไหนนะนั่งสมาธิแล้วเดินจงกรมนะให้ดูนะ โอเค ในสองคนก็มาภาวนาด้วยเหรอปฏิบัติ ฮะ
โอกาสหน้าเจ้าค่ะ
โอกาสนะ กิเลสก็ไม่โอกาสนะ สำหรับกิเลสไม่มีโอกาสนะ มีแต่ปัจจุบันนะ ไหนอลิสเป็นยังไงนะ
ไม่รู้ครับติดต่อไม่ได้ครับ
กลับวันนี้เจ้าค่ะ
จะกลับวันนี้
3 วันแล้วค่ะ
ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต อยากอยู่ต่อแต่ว่าลูกต้องไปเรียนเจ้าค่ะ
ไปเรียนที่ไหน
ลูกชายค่ะอยู่กรุงเทพค่ะ
ลูกชาย อ๋อ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกประทับใจเจ้าค่ะ
ก็รู้จักวัดนี้ยังไง
รู้จักมาจากหลวงปู่จันเรียนเจ้าค่ะลูกศิษย์หลวงปู่จันเรียนแจ้งให้ทราบค่ะ
อ๋อ
ถ้ำสหายเจ้าค่ะ
ใช่ลูก ที่นี่มันเงียบกว่า
ชอบมากเลยเจ้าค่ะ
ทำสหายโอ้พระเยอะนะ
ค่ะ
เลยเมชีเยอะ วุ่นวายเยอะ
ค่ะ
ที่นี่ไม่ให้วุ่นวาย
ขอน้อมถวายปัจจัยบูชาคุณนะเจ้าค่ะ แต่ว่าลูกจะขอโอนเข้าบัญชีนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอเลขบัญชีนะเจ้าค่ะ
อ๋อก็ต้องถาม <coughs> ถามพระเวรนะ <coughs> ไม่เอาคุณเชกลับนะถามพระเวรนะ
ได้เจ้าค่ะ ภาวนาดีมากเลยเจ้าค่ะ
มาอีกได้นะ
ค่ะ
มาทุกเมื่อนะเนี่ยสองคนนะเหมือนกันนะทุกเมื่อนะ บางทีก็ถามตัวเองนะมีชีวิตเพื่ออะไรฮะ ฮะทุกวันก็ไปทำงาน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 เพื่ออะไรฮะ มันเพื่อร่างกายนี้ฮะ ฮะ ไม่เหนื่อยเหรอฮะและชาติหน้าจะเหมือนกันนะฮะทำงานทำงานทำงานฮะเพื่ออะไรฮะ มันความสุขอยู่ไหนฮะ ตอนเช้าเดินขึ้นมานะมันไม่อยากลุกอ่ะฮะ มันทุกข์แล้วนะ อยู่ข้าวก็เป็นทุกข์ฮะอยู่น้ำก็เป็นทุกข์ฮะ ปวดขี้ก็เป็นทุกข์ฮะฮะอยู่นอนก็เป็นทุกข์ฮะร่างกายนี้ไม่ได้ทุกข์นะ แต่ของเราก็ทำงานเพื่อร่างกายนี้ตลอดเวลาฮะ จึงเหนื่อยจึงร่างกายนี้ก็ตายฮะ และจิตใจก็ไป หาร่างกายใหม่ เพราะว่าของเราไม่เคยพิจารณาดูร่างกายเนี่ยฮะมันจะมีความสุขอะไรร่างกายเนี่ยฮะ มีแต่วิธีละไปทุกข์ฮะและของเราคิดว่าเป็นสุขนะฮะอยู่ข้าวก็กินข้าวนะแต่เมื่ออิ่มไม่อยากกินฮะ มันเป็นสุขยังไงฮะ แต่ของเราคิดว่ามันกินข้าวก็เป็นสุขนะฮะ อยู่นอนก็เป็น เวลาไปนอนก็เป็นสุขนะไม่ใช่นะฮะ ยังไม่อาบน้ำเหรอ ทดลองดูนะก็นอน24ชั่วโมงได้ไหมฮะ ไม่ได้ก็เมื่อเป็นสุขนะทำไมไม่กินตลอดเวลากิน24ชั่วโมงเมื่อเป็นสุขนะนอน24ชั่วโมงเมื่อคิดว่าเป็นสุขนะแต่มันไม่ใช่เป็นวิธีระบายทุกข์นะ และทุกข์ใจเนี่ยมาจากไหนฮะ มันไม่ชอบ อยากได้นี่อยากได้นู่นไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน้นนะทุกข์มาจากโน้นนะ ในของเราไม่ได้ดูนะเพราะว่าของเราก็มองดูอะไรนะโอ้เดี๋ยวทำอันนี้ก็มีความสุขเดี๋ยวทำอันโน้นก็มีความสุขนะ ได้ดูนานนะมันไม่มีความสุขแท้นะความสุขแท้เกิดในใจความทุกข์เกิดในใจแล้วทำไมไม่ไปดูนะฮะทำไมไม่ไปดูในใจฮะ ฮะ ของเราไม่ได้ดูภายนอกนะ เห็นคนนี้ก็มีทุกข์นะเห็นคนโน้นก็มีทุกข์นะเห็นคนโน้นก็มีมาความโกรธขึ้นมาฮะเนี่ยหัวหน้าก็บอกอะไรก็ นะอะไรโมโหขึ้นมาฮะนี่ นั่นมันทุกข์นะ ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้นและของเราสุดท้ายก็คิดว่านั่นมันความทุกข์ความสุข ก็มาจากคนนี้คนโน้นคนนั้นโอกาสนี้โอกาสโน้นโอกาสนั้นนะแต่มันไม่ใช่เกิดในใจเพราะว่าใจของเราก็ไม่เคยพอใจฮะเมื่อนั่งสมาธินะเมื่อนั่งสมาธิอะไรอยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้านะถึงไม่มีความคิดขึ้นมาถึงไม่มีความจำขึ้นมาไม่มีทุกข์ เพราะว่าพอใจ มันใจมันพอมันอิ่มพอฮะไม่อยากได้อะไรมันก็ออกจากสมาธิอยากได้นี่อยากได้โน่นนะ วุ่นวายตลอดนะมันจะเห็นชัดๆนะนี่มันวุ่นวาย ให้เข้าใจนะคิดดูนะมัน มีชีวิตเพื่ออะไรนะมันจะประโยชน์อะไรนะอย่าเสียชาติเกิดนะมันชาตินี้ก็อยู่กับศาสนาพุทธชาติหน้าก็ไม่รู้นะมันอยู่ที่ไหนเกิดที่ไหนฮะ เมื่อไม่ได้หาทางออกมันก็ชาติหน้าอาจจะไม่ได้เจอศาสนาพุทธนะ แล้วมันหลวงพ่อไม่รู้อะไรไม่รู้ตัวนะไม่รู้จักศีลนะไม่รู้จักศีลห้านะ และทำผิดตลอดเวลาฮะ อยากเกิดในเมืองฝรั่งฮะเนี่ยคนไทยก็ชอบไปเมืองฝรั่งนะ เนี่ยหาได้เงินเนี่ย นี่เมืองฝรั่งก็ไม่ได้พระเจ้าเงินนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่มีฮะ และเรียสุดท้ายก็มันไม่มี ชีวิตของเราไม่มีความหมาย ไม่ได้หาได้มันไม่ได้ยากได้ไม่ได้ยากได้มันโลภมากนะฮะและโมโหมากนะเห็นไหมเมืองฝรั่งทำอะไรไม่ได้ทำแต่สงครามนะฮะ เห็นไหมเห็นชัดๆไหม นี่เพราะว่าไม่รู้จักนะความหมายของชีวิตของเรานะความหมายของชีวิตของเราเมื่อเป็นชาวพุทธก็รู้อยู่ ต้องหาทางออก เข้าใจไหม เนี่ยทำประโยชน์กับชาตินี้เพราะว่าชาติหน้าก็ไม่รู้จะเกิดที่ไหนฮะเข้าใจไหม พระพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเพตนังอุปกปติอิจิทังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบภเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยถา มานิโชติรโสยถาสเบติโอวิวัชชันตุสาปโรโกวินาสตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขิติกายโยโก ภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต นะให้ทุกคนก็กินข้าวข้างหลังนะ ที่มา อาหารเหลือเฟือ ไม่ต้องรีบไปไหนนะ ฮะ จะรีบไปที่บ้านนะมันวุ่นวายตลอดนะ ฮะอยู่ที่นี่ก็มันใช่นะ มันเย็นนิดหน่อยนะ